นรีกินนราทั้งหลายน้อมใจ ขอจงเป็นมหาบารมีมาเปิดบารมีมาชูช่วยอำนวยชัยขอท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ
ต่อไปจะนำถวายนะต้องขออภัยหลายๆสังขารที่เป็นร่างทรงขององค์เทพ เพราะว่าอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมปันนัง สาลีนัง โภชน ค่อยๆทยอยเข้ามาเห็นว่ายังแน่นอยู่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเดี๋ยวกระเป๋าตังค์หล่นหายเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นหาย
น้ำจิ้มเรามีสองอย่างนะ น้ำน้ำปลาพริกกับ ทั้งหมดเลยแม่ปลาพริก
นิมนต์พระครูเลยครับ
นิมนต์ครับ
อ่าเลี้ยวขวาเข้าช่องนี้เลย ไปหน้าไปหน้าแม่ไปหน้าดิ ไปเลย
ใจเดียวกันไง มาแล้วค่ะ หลวงพ่อก่อนแล้วค่อยบัง
ต่อต่อท้ายขบวนนะครับต่อท้ายขบวนนะครับ
ข้างเลยเห็นไหมนะ เออ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้ว เออ โอ้ชื่นใจเก็บไปเป็นบูชานะเหรียญมหามงคลนะเออเอาเอาเอา เก็บให้ได้เยอะๆนะพี่น้อง ครับ โอ้นี่ทานยังไม่หมดเลยนะ หาบกันน่าดู <laughs> เดินใจเดินเย็นแล้วเอาเอาหาบ ตอนนี้ เอาเดี๋ยวผมถือให้แล้วกัน คุณพี่สุชัยผมถือไม้ไปทางลงกับเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับ
ในขณะนี้ เทพเจ้าแห่งกราบอาราธนาประจำยังอาสนะเก้าอี้ที่นั่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์ได้ตระเตรียมไว้ ก็ถือว่าในขณะนี้พิธีอันเป็นมงคลใกล้ที่นั่งที่คณะกรรมการได้ตระเตรียมไว้ ก่อนอื่นนั้น อยากจะได้แจ้งกำหนดการให้ ท่านผู้มีเกียรติ บรรดาท่านศาสนิกชนทั้งหลายได้รับจะได้กราบอาราธนา ท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาบรมอาจารย์ผู้นำพัดรอง ไปประจำอยู่ที่หน้าอาสนะสงฆ์ และกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณถวายพัดรอง หรือว่ามีพระ ที่ได้คอยถวายการต้อนรับ มี ท่านพ่อห่วงช่วงชีวิตเผลอผิดท่า ก็เพราะขาดศีลห้ามาบ่งชี้ ท่านพ่อของก็ได้นำ เครื่องสักการะไปถวายบริการสักการะอยู่ในขณะนี้ ช่วงแรกก่อนที่จะได้ประกอบพิธี รับทักษิณานุประทานนั้นตอนนี้ได้ ถ้าเป็นพระก็ขอกราบอาราธนาเลยครับช่วงนี้ได้เลยทำเครื่องสักการะเข้าไปได้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้อำนวยความสะดวกคอยรับไม่ว่าจะเป็นกระเช้าตอนนี้ก็เชิญยืนยืน ให้ดีผู้ที่ชอบกัก ถ้าใครไม่ชอบกักเชิญด้านนี้เลยโยม
คิชฌกูฏ
แต่ก็ขอให้กันส่วนแรกชุดแรกไว้ให้
จันทบุรี สรรพคุณ สูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ
ถ้าใครโชคดีจับจองเก้าอี้ไว้จะลุก
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมแก้ลมหอมเย็นสดชื่นแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการปวดบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำน้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี